Salmon Podcast มันสดอร่อย
ก่อนจะเข้าสู่รายการนะคะบอกไว้นิดนึงว่ารายการของเราเนี่ยดูดวงตามลัคนาราศีนะคะสำหรับใครที่อยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไรสามารถไปฟังได้ที่ EP 1 เลยเนาะส่วนเว็บที่ใช้คำนวณลัคนาราศีนะคะก็คือ www.myhola.com นะคะเข้าไปได้เลยค่ะสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะสัปดาห์นี้นะคะก็จะเป็น EP ที่ 25 แล้วค่ะก็จะเป็นดวงประจำวันที่ 5-11 เมษายนนะคะสัปดาห์นี้มีดาวย้าย1ดวงก็คือดาวพุธอีกแล้วนะคะโดยคราวนี้เนี่ยเขาจะเดินจากราศีมีนนะคะเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ 11 เมษายนพอดีแต่ต่อให้ดาวจะย้ายปลายสัปดาห์เนี่ยเวลาดาวย้ายเนี่ยก็ฝากบวกลบ 2-3 วันไว้ด้วยเผื่อแบบมันเกิดขึ้นก่อนหรือว่ามันเกิดขึ้นหลังจากดาวย้ายนะคะด้วยความที่ดาวมันย้ายวันที่11พอดีใช่ไหมมันก็อาจจะเป็นการที่แบบดาวย้ายปุ๊บแต่เรื่องราวเนี่ยไปเกิดในช่วงสัปดาห์หน้าก็ได้เนาะเพราะว่ามันย้ายในช่วงตอนสิ้นสัปดาห์พอดีดาวพุธเนี่ยหลายคนก็จะรู้แล้วนะคะว่าเป็นดาวที่เกี่ยวกับการสื่อสารเอกสารสัญญาการเดินทางแล้วก็คนรุ่นใหม่ด้วยมีแนวโน้มว่าช่วงปลายสัปดาห์นี้จนถึงสัปดาห์ถัดไปเนี่ยจะมีการเคลื่อนไหวต่างๆเกิดขึ้นที่มันดูเข้มข้นมากขึ้นก็ได้อาจจะมีเอกสารหรือว่าแถลงการอะไรออกมาได้ซึ่งมันจะมีนัยยะสำคัญที่นี้เรามองว่าการเดินขบวนต่างๆหรือว่าม็อบก็อาจจะมีความเข้มข้นมากขึ้นหรือเปล่าหรือว่ามีคนออกมาเปิดปากพูดมากขึ้นมีการแสดงออกมากขึ้นนะคะอะไรที่เกี่ยวกับการสื่อสารวงการสื่อหรือแม้กระทั่งนักเขียนเนี่ยก็ออกมาพูดออกมาแสดงออกได้นอกจากเรื่องที่พูดไปเนี่ยก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการคมนาคมแน่นอนว่าดาวพุธมันเกี่ยวกับการคมนาคมด้วยอยู่แล้วนะคะก็จะมีคนมาเยือนประเทศเราได้นะคะหรือมีนักข่าวจากประเทศอื่นหรือมีทูตก็ได้คนที่แบบติดต่อสื่อสารมาที่ประเทศเรานะคะมีออกเอกสารบางอย่างที่พูดถึงประเทศเราได้เพราะว่าราศีเมษเนี่ยมันเป็นราศีของประเทศเรานะคะคนที่อยู่ในวงการสื่อนักข่าวสื่อมวลชนจะรู้สึกฮึกเหิมเป็นพิเศษสำหรับสัปดาห์นี้นะคะจะมีความห้าวอ่ะแบบหัวร้อนนะคะแล้วก็ออกมาพูดนะคะและคำพูดคำจาในช่วงนี้ก็จะเป็นคำพูดแบบร้อนๆดุเด็ดเผ็ดมันเพราะว่าดาวพุธเนี่ยมันอยู่ในราศีเมษใช่ไหมราศีเมษมันเป็นราศีแห่งความหัวร้อนอ่ะมันก็จะมี character หรือว่าอะไรแบบนั้นนะคะชุบแป้งไปในดาวพุธด้วยก็คือเหมือนเป็นดาวพุธชุบแป้งทอดนะคะภาพรวมก็ประมาณนี้แหละเรามาดูกันดีกว่าว่าสัปดาห์นี้เนี่ยแต่ละลัคนาราศีเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่ราศีแรกนะคะย้ำกันอีกนิดนึงว่าคำว่าราศีของแม่หมอเนี่ยหมายถึงลัคนาราศีเวลาอ่านดวงอ่านตามลัคนาราศีนะคะไม่เหมือนกับราศีนะใครอยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไรเนี่ยก็ให้ไปฟังใน EP แรกกันเนาะ คราวนี้เราเริ่มต้นที่ลัคนาราศีมีนค่ะสำหรับการงานความจริงคือดาวมันย้ายมาตั้งแต่ช่วงก่อนแล้วซึ่งมันเป็นดาวที่เกี่ยวกับการงานมันก็จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงเยอะสำหรับคนราศีมีนนะคะอะไรที่รับผิดชอบในช่วงก่อนหน้านี้ที่มันทับตัวเนี่ยทำเสร็จแล้วแล้วก็ส่งออกไปแล้วนะคะผลที่ออกมาเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวแต่มันจะมีเรื่องจุกจิกยิบย่อยที่ชาวราศีมีนยังคงต้องรับผิดชอบอยู่นะคะเกี่ยวกับเพื่อนที่ร่วมงานกับเรานะคะคนจากแผนกอื่นเนี่ยอาจจะมาร่วมงานกับเราแล้วเราอาจจะต้องเป็นคนไปช่วยดูแลหรือว่าไปช่วยจัดการในเรื่องนี้นะคะปัญหาต่างๆเนี่ยก็จะมารุมมาตุ้มที่ราศีมีนเนาะซึ่งเรามองว่ามันเป็นอะไรที่มันต่อยอดมาจากช่วงสัปดาห์ก่อนแหละแต่อย่างน้อยนะเรื่องวุ่นวายใจหรือว่าการอยู่ไม่ติดที่อย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันจะจบไปแล้วมันจะไม่มีอะไรลักษณะแบบนั้นที่มันทำให้ชาวราศีมีนนั่งไม่ค่อยติดที่แล้วแต่ภาพรวมเขาบอกแบบนี้ไอ้พวกงานที่ไม่ใช่งานหลักๆที่เรารับผิดชอบในช่วงก่อนน่ะจะได้ทำแต่งานหลักๆที่เราเคยรับผิดชอบเราอาจจะไม่ได้ทำสิ่งนั้นแล้วหรือว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงต่อมาค่ะเรื่องการเงินนะคะเรามองว่าจะมีรายรับพิเศษเข้ามาในช่วงเดือนนี้เพราะว่าดาวพุธเนี่ยที่มันทับตัวในช่วงก่อนเนี่ยมันย้ายเข้าสู่เรือนการเงินนะคะก็จะมีรายได้ในแนวดาวพุธเนี่ยเข้ามาคำว่ารายได้แนวดาวพุธเนี่ยมันแปลว่าอะไรบ้างมันเป็นรายได้ที่มาจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่ามีคนเอ็นดูเราผู้ใหญ่เอามาให้เราได้นะคะหรือว่าเป็นรายได้ที่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนะคะเช่นเราให้คนเช่าที่แบบนั้นก็ได้เช่นกันนะคะข้อที่3ค่ะเป็นรายได้ที่เกี่ยวกับคู่ค้าคู่สัญญาหรือว่าจากแฟนของเราได้นะคะแล้วก็ข้อที่4เลยก็คือรายได้ในหมวดดาวพุธหมวดดาวพุธก็จะเป็นพวกงานเขียนงานที่เกี่ยวกับการพูดการออกไปพบปะผู้คนอารมณ์แกร็บไบค์หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคือถ้าอยากจะทำอะไรแนวเนี้ยก็ทำได้เหมือนกันส่วนเรื่องความรักเนี่ยคราวที่แล้วดาวพุธเขาทับตัวก็จะทำให้คนเนี่ยมาชอบได้นะคะสำหรับคนโสดเนี่ยก็จะมีคนไกลๆมาชอบหรือว่าคนที่อาจจะไม่ได้เป็นสเปคเราขนาดนั้นหรือว่า มันก็เป็นสเปคเราได้แหละแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ใช่ทั้งหมดอะเข้ามาได้แต่ตอนนี้เนี่ยคนนั้นเขาอาจจะไปสนใจเรื่องอื่นไปทำเรื่องอื่นแล้วนะคะความรู้สึกอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะยังมีอยู่แหละแต่ว่าตัวเขาว่าไม่อยู่ตรงนี้แล้วไปสนใจเรื่องอื่นแล้วนะคะจริงๆแล้วพี่มองว่าด้วยความที่ดาวประจำตัวของคนราศีมีนน่ะมันอยู่ในภพที่เรียกว่าวินาศวินาศเนี่ยไม่ได้แปลว่าแย่อย่างเดียวนะมันแปลว่าซ่อนตัวเป็น introvert ในช่วงนี้หรือว่าเราไม่อยากจะพบเจอผู้คนมากต่อให้ผู้คนเนี่ยพยายามจะเข้าหาเราเยอะในช่วงนี้นะมันก็เลยทำให้อาจจะไม่ได้อินขนาดนั้นหรือเปล่าต่อให้คุยกับคนนี้รู้สึกมากแต่ก็ไม่ได้อยากไปเจอหรือเปล่านะคะสำหรับคนโสดก็ประมาณนี้ส่วนคนมีแฟนเนี่ยอย่างช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต่อให้ไกลกันก็มีโอกาสที่จะมาหากันบ่อยหรือว่าอยู่ด้วยกันบ่อยๆนะคะช่วงนี้เนี่ยดาวดวงนั้นมันย้ายออกไปแล้วคนรักของเราเนี่ยอาจจะไป priority เรื่องอื่นเป็นหลักเพราะว่าดาวพุธเนี่ยเป็นดาวประจำตัวของคนรักของคนราศีมีนซึ่งเป็นดาวการงานด้วยอาจจะหมายถึงว่าเฮ้ยช่วงนี้เขามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานเยอะมีการโยกย้ายงานที่อยู่อาศัยเกิดขึ้นนะคะทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถมาหาเราหรือว่าเอาตัวมาติดกับเราได้เหมือนเดิม นอกจากนั้นเนี่ยพิมพ์ฝากนิดนึงก็คือคนมีแฟนเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องอึดอัดเกี่ยวกับตัวเราหรือว่าเพื่อนของเราหรือว่าสังคมของเรานิดๆเนาะต่างคนเนี่ยรู้ว่าความสัมพันธ์มันมีปัญหาสักอย่างนึงแต่ว่ามันไม่ได้พูดออกมาอย่างชัดเจนนะแล้วว่าอะไรที่มันเก็บแล้วก็อมพนำอะไรแบบเนี้ยมันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหาได้ในระยะยาวนะคะอย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวกับแม่หมอพิมฟ้าในทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast สำหรับวันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ